ทำไมมันกระโดดแทนเดิน
ไปแล้ววิ่งแล้ว ไปนู่นแล้วพี่ปัญญาไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่ทันปัญญาแล้วเร็วๆเข้า เอาวิ่ง อืม อืมแม่วิ่งตามอยู่นี่แหละ ไป ไปนู่นนะปัญญาไปนู่นแล้วนู่นนะ โอ้ยให้อาหารปลาไม่ทันแล้วเนี่ย พี่ปัญญาไปก่อนแล้ว